เพราะพื้นที่ตรงนี้ครับจะทำให้เรามีโอกาสเพิ่มมากขึ้นทั้งในมิติของธุรกิจหลักที่เราทำอยู่และ รายได้โอกาสอื่นๆมีเข้ามานะครับผมแชร์ตัวอย่างผมนะผมไม่ได้บอกเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเยอะแยะนะครับแต่โอกาสก็มีเข้ามานะครับ ผมวางแผนหลายชั้นนะครับหนึ่งครับ คอนเทนต์ผมทำในทุกช่องทาง นะครับ ผมจะโฟกัสกลุ่มที่เป็น SME ที่สนใจอยากจะทำธุรกิจใหม่ๆผมก็จะพูดเรื่องนี้เยอะหน่อยนะครับ พูดเรื่องของการทำคอนเทนต์ผมก็ทำคอนเทนต์ให้ดู นะครับว่าทำยังไง โอเคไหมนะครับโดยที่เอาตัวเอง มาเป็น ตัวแสดงเป็นคนนำนะครับคอนเทนต์ที่เราทำนะครับถูกวางแผนออกแบบมาเพื่อไปต่อยอด ใน 3-4 มิติต่อไปนี้ครับมิติที่1ครับผมเอาไปลงเว็บไซต์นะครับมิติที่2เอาไปลงช่องทาง YouTube TikTok ครับมิติที่3ครับผมจะนำไปทำ หนังสือ คุณเห็นคลิปวิดีโอเห็น TikTok มันก็ได้ระดับหนึ่ง มีโปรไฟล์ระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณมีหนังสือ คุณแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับคนอื่นๆแน่นอน มันคือนามบัตรทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ผมไม่ได้ convince เพื่อทุกท่านไปทำหนังสือแต่ผม convince ให้ทุกท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสายที่เราเลือก ให้ชัดเจน แล้วเดี๋ยวโอกาสอื่นๆมันจะมีเข้ามา TikTok เป็นช่องทางหนึ่งเพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้นะครับใน TikTok เอาตัวเอง ไปอยู่ข้างหน้า นะครับเอาตัวเองไปอยู่ข้างหน้าไม่ว่าท่านจะอยู่ในบทบาทของพนักงานหรือเจ้าของกิจการ 2ครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มนะพฤติกรรมนะผู้ใช้เนี่ย ผสานเทรนด์ของ TikTok ช่วยเพิ่มเวลาในการใช้งานหรือการดูเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 14% เทรนด์ใน TikTok คืออะไรครับ เช่น
Trending อะแฮชแท็กทั้งหลาย
แฮชแท็กต่างๆนะครับ แฮชแท็กอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ตัวลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาใช้ไหมใช้เพลงใหม่ๆเข้ามาใช้ไหม ใช้ นะครับ เราไปแตะตรงนี้นะครับเพราะมันคือกระแส กระแสคืออะไรครับคือคนหมู่มาก วิ่งกรูกันเข้าไป มันเป็นโอกาสไหม เป็นโอกาสที่จะพาตัวเราเองไปถึงแม้ เราอาจจะไม่ได้เป็นดาวในตรงนั้นครับ แต่มันมีแสงที่จะส่องประกายมาหาเรา เพราะฉะนั้นกระแสอะไรมาครับ กระโดดเข้าไป แฮชแท็กอะไรดีกระโดดเข้าไปครับ และหาแฮชแท็กหลักพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะครับ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะครับถ้าสายความรู้เช่นแฮชแท็ก TikTok สายความรู้ TikTok ยูนินะครับยกตัวอย่างเนาะสายกินสายเที่ยว TikTok พาเที่ยว TikTok พากิน นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับและ สร้างแฮชแท็ก ของตัวเราไว้ด้วย ของแบรนด์เราไว้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ต้องทำนะครับ สร้างเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ สร้างเป็น story นะ ซึ่งเดี๋ยวช่วงบ่าย จะมาวางแผนการทำ storyboard เขียน story กันเลยนะครับ สร้างเรื่องราวครับ ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจครับ จะเพิ่มอัตราของการดูขึ้นอีก 16% คนก็จะดูเพิ่มขึ้น โอเคไหมนะครับ ถ้ามานั่งเฉยๆ พูดเฉยๆ ก็อาจจะได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันมีเรื่องราวเพิ่มขึ้น น่าสนใจไหมคนก็ติดตามเพิ่มขึ้น มันเหมือนหนังเหมือนละครนะครับ ผมพูดไว้ใน Facebook ว่า Tiktok มันเป็นเหมือน mini story เรื่องหนึ่งนะครับ เป็นโลกมายาเล็กๆ ที่เรา มีโอกาสไปเป็นพระเอก ไปเป็นตัวร้ายได้นะครับ ถ้าอยากให้คนจดจำแบรนด์เพิ่มขึ้นครับ ในคลิปวิดีโอใส่โลโก้เข้าไปครับ ใส่โลโก้เข้าไป หรือแม้กระทั่งโซเชียลอื่นๆนะครับวันก่อนผมมีโอกาสได้วิเคราะห์เพจของเพื่อนท่านหนึ่งเนาะนะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยว ความน่าเสียดาย คือ บางทีเราไปเที่ยวที่สวยๆ แล้วเราไม่ได้ใส่โลโก้ ถ้าคนแชร์ไปเป็นอะไรไหม คนก๊อปปี้ไปแล้วไปแชร์ เขารู้ไหมว่าใครทำทัวร์นี้
ไม่รู้
ถูกไหม แต่ถ้าเราใส่โลโก้ไป ใส่ contact ไปได้ไหม นะครับ มันได้2มุมเนาะ มุมหนึ่งก็คือในเรื่องของลิขสิทธิ์ แต่มุมหนึ่งในเรื่องของการค้าในเรื่องของธุรกิจ เราได้ประโยชน์ถูกไหมนะครับ ตัวต่อมาครับใช้ CTA Call to Action ทุกครั้งนะครับ เพิ่มการจดจำถึง 45% มาซื้อที่นี่นี่ บอกเบอร์ไป นะครับ บอกข้อมูลไป นะครับ นะครับ ให้เขาทำอะไรบอกนะครับ ให้ซื้อมีโปรโมชั่นหรืออะไรบอกไปนะครับ เขาจะได้จำได้นะ เขาจะจำได้นะครับ ตัวต่อมาครับ เป็นเหตุผลที่ผมแนะนำให้ท่านพานำสินค้าของท่านมาในวันนี้นะครับ ใช้สินค้าในการโฆษณาหรือทำคลิปเนี่ยเพิ่มการจดจำ 25% โอเคไหมนะครับ มีแบรนด์มีสินค้าอะไรยังไง เดี๋ยวเราได้ทำคลิปกันวันนี้นะครับ มาดูต่อนะครับ มาดูต่อนะครับ นี่พฤติกรรมเนาะนะครับเวลาเขาจะดูเขาจะดูอะไรและอะไรที่เราจะควรใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาครับมาดูกันครับ แล้วคลิปแบบไหนฮะที่คนชอบดู นะ เริ่มกันมีส่วนร่วมนะครับ เล่าเรื่องเพียงประเด็นเดียวในหนึ่งคลิป คลิปจะ15วิ30วิ60วิ1นาทีกับ60วิมันเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากันนะไม่งงนะ <laughs> ผมเริ่มงง3นาที5นาทีว่านไปนะขอประเด็นเดียวชัดๆเอาเรื่องนั้นก่อนถ้าพูดเรื่องปัญหานี้คุยเรื่องปัญหานี้แล้วคุย solution ใส่ Product ใส่ service ของเราเข้าไปนะครับ สคริปต์ครับต้องสั้นง่ายและเป็นภาษาพูดเดี๋ยวช่วงบ่ายคุยเรื่องของการทำสคริปต์ นะครับทำไงให้สั้น ทำไงให้มันกระชับนะครับ คลิปมีความรู้และความสนุกอยู่ข้างใน ถ้าคุณจะเปิดใจใคร คุณต้องเปิดด้วยความสนุกสนาน ทำคลิปก็เหมือนกันครับต้องเปิดด้วยเรื่องพวกนี้ครับ มันต้องเริ่มด้วยตรงนี้นะครับเอาความสนุกก่อนเนาะนะครับมีความเป็นกันเองกับผู้ชม นะครับมีความเป็นกันเองกับผู้ชม อย่าสร้างระยะห่าง อย่าสร้างระยะห่างกับกลุ่มเป้าหมายนะครับอย่าสร้างระยะห่างกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับขอให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับมันเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณต้องเลือก customer ก่อนนะครับ เพราะถ้าลูกค้าที่ไม่ใช่มาเห็นระยะห่างสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ ไปเนาะเขาก็ไปนะครับ ตามเทรนด์นะครับใช้แท็กในพูดแล้วนะครับ 2-3 วินาทีแรกเนี่ยต้อง เข้าประเด็นเอาให้คนสนใจแล้วก็ไปต่อกับเราได้เลย นี่คือคอนเทนต์นะแนวทางพฤติกรรมของ ผู้ใช้ Tiktok นะพฤติกรรมของผู้ใช้ Tiktok นะครับโอเค